สวัสดีครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะทำการ เรียนรู้การใช้งาน Power Apps เพื่อทำการ Customize แบบฟอร์ม สำหรับใช้ในการสร้างรายการค่าใช้จ่ายนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะมี SharePoint Site ที่ชื่อว่า Expense Database นะครับ แล้วก็ ผมได้ทำการสร้าง SharePoint List ที่ชื่อว่าค่าใช้จ่าย สำหรับใช้ในการบันทึกรายการค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นทำการ Customize แบบฟอร์มที่ Power Apps กันนะครับ ให้เรามาที่ คำสั่ง Create ทางด้านซ้ายมือนะครับ จากนั้นให้เราเลือก Canvas App from Bank ต่อไปให้เรา ตั้งชื่อ จากนั้นตรง Format เราสามารถเลือก Format เป็นแบบแท็บเล็ตหรือเป็นแบบ phone ก็ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ให้เราเลือกเป็นแบบแท็บเล็ตนะครับ ต่อไปให้เราเลือกคำสั่ง Create เพื่อเริ่มต้นในการสร้าง แอปนะครับ จากนั้นให้เรามาที่ทางด้านซ้ายมือ แล้วก็ ให้เราทำการเปลี่ยนชื่อสกรีนนะครับ จากนั้นเราจะทำการเพิ่มแบบฟอร์มเข้ามาที่ หน้าจอ screen Home นะครับ ก็ให้เรามาที่แท็บ Insert จากนั้นให้เรามาที่ฟอร์มแล้วก็กด drop down แบบฟอร์มจะมี 2 แบบนะครับ ถ้าเป็นแบบ Edit Form ก็คือ เราสามารถทำการแก้ไขข้อมูลได้ ถ้าหากเป็น Display Form นะครับ ก็คือ จะใช้ในการแสดงผลอย่างเดียวนะครับ สำหรับคลิปนี้ให้เราเลือกเป็นแบบ Edit Form นะครับ จากนั้นเราสามารถย่อขยาย ขนาดของแบบฟอร์มได้ตามที่เราต้องการนะครับ ต่อไปให้เราทำการเปลี่ยนชื่อแบบฟอร์มนะครับ กดที่ 3 จุดตรงนี้นะครับ แล้วก็ เรียกคำสั่ง rename ต่อไปนะครับ ก่อนที่จะเริ่มต้นในการ customize แบบฟอร์มนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเพิ่มไอคอน สำหรับใช้ เพื่อ ปรับแต่ง หน้าจอให้น่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ให้เรามาที่แท็บ Insert นะครับ จากนั้นให้เรามาที่ไอคอน ต่อไป ให้เราเลือก ไอคอนที่ชื่อว่า Rectangle นะครับ จากนั้นก็ให้เราขยายความกว้างให้เต็มหน้าจอนะครับ แล้วก็เราสามารถ กำหนดสี โดยการ กดเลือกตรงนี้นะครับ ตรง Color แล้วก็กำหนดสีตามที่เราต้องการ จากนั้นให้เรามาที่ไซส์นะครับ ให้เรากำหนด ความสูงของ ไอคอนนะครับ ต่อไปเราจะ สร้างชื่อ ของ หน้าแบบฟอร์มนะครับค่อยเรามาที่แท็บ Insert แล้วก็เลือก Label นะครับ จากนั้นให้เราตั้งชื่อครับ จากนั้นให้เรา กำหนดสีของตัวอักษรนะครับก็ให้เรามาตรง Color แล้วก็ กดเลือกสีตัวอักษรที่เราต้องการ จากนั้นนะครับ ให้เราเพิ่มขนาดของตัวอักษร ให้มาที่ Font Size แล้วก็เพิ่ม ขนาดของตัวอักษรนะครับ ต่อไปให้เรา มาที่ Text Alignment แล้วก็ให้เลือกจัดเรียงตรงกลางนะครับ จากนั้น เราจะจัด ชื่อของแบบฟอร์มให้อยู่ตรงกลางหน้าจอนะครับ ก็ให้เรามาที่แท็บ Home แล้วก็ มาที่ Align แล้วก็เลือกคำสั่ง Align Center นะครับ ตรงนี้เราสามารถเพิ่ม หรือขยายได้ตรงนี้นะครับ หน้าจอตรงนี้เรายังไม่ได้ใช้งานก็สามารถปิดได้นะครับ ต่อไปให้เราทำการเพิ่มไอคอนนะครับ ให้มาที่แท็บ Insert จากนั้นมาที่ไอคอน แล้วก็เลือกไอคอนที่ชื่อว่า Check ต่อไปให้เราเปลี่ยนสีของไอคอนนะครับ มาที่ Color กดเลือก เปลี่ยนให้เป็นสีขาวนะครับ แล้วก็ นำมาวางที่ ตรงนี้นะครับ ต่อไปให้เราเพิ่มไอคอนนะครับ ให้เราเลือก Insert เลือกไอคอน แล้วก็ เลือกไอคอนที่ชื่อว่า Reload นะครับ จากนั้น ให้เราเปลี่ยนสีของไอคอนนะครับ ให้เป็นสีขาว แล้วก็นำมา วาง ต่อไปให้เราเพิ่มอีกหนึ่งไอคอนนะครับ ให้มาที่แท็บ Insert เลือกไอคอน แล้วก็ให้เราเลือก ไอคอนที่ชื่อว่า Money นะครับ แล้วก็ให้เปลี่ยนเป็นสีขาว ต่อไปเราจะจัดเรียงไอคอนให้อยู่ตรงกลางนะครับ ก็ให้เราเลือกไอคอน 3 ไอคอนแล้วก็ Rectangle นะครับ จากนั้นตรงแท็บ Home ให้เรามาที่ Alignment แล้วก็เลือก Align Middle นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะทำการเชื่อม Data Source เข้ากับแบบฟอร์มนะครับ ก็ให้เราเลือกที่แบบฟอร์มที่ชื่อว่า Form Expense นะครับ แล้วก็จากนั้นให้เรามาตรง Data Source กด Drop down แล้วก็เลือก ตอนนี้เรายังไม่ได้ทำการเชื่อมต่อกับ Data Source นะครับ ก็ให้เรามาทางด้านซ้ายมือ แล้วก็เลือก Data จากนั้นตรง Add Data ให้เรากดเลือกครับ ต่อไปให้เราเลือก Connector จากนั้นนะครับ ให้เราเลือก Connector เป็น SharePoint แล้วก็เลือก SharePoint ที่เราจะใช้งานนะครับ จากนั้นให้เราเลือก SharePoint Site ที่ชื่อว่า Expense Database ต่อไปให้เราเลือก SharePoint List ที่ชื่อว่าค่าใช้จ่ายนะครับ แล้วก็ให้เลือกคำสั่ง Connect เพื่อทำการเชื่อมต่อกับ Data Source นะครับ ตอนนี้ Data Source ก็ได้ทำการเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถปิดหน้าจอได้ตรงนี้นะครับ จากนั้นให้เราเลือกที่ Form Expense นะครับ แล้วก็ให้เรามาที่ Data Source ต่อไปให้เรากด Drop down แล้วก็เลือก Data Source ที่ชื่อว่าค่าใช้จ่ายนะครับ ตอนนี้ Power Apps ก็กำลังเชื่อมต่อ Data Source กับแบบฟอร์มนะครับ จากนั้นนะครับให้เรามาตรง Snap to Column นะครับ แล้วก็ตรง Column เนี่ย เราสามารถกำหนดได้นะครับว่าจะให้แสดงกี่คอลัมน์สำหรับคลิปนี้ผมจะเลือก 4 คอลัมน์นะครับ ตอนนี้เราก็จะพบว่าตัวแบบฟอร์มก็ได้จัดการ์ดต่างๆเป็น 4 คอลัมน์นะครับ ต่อไป ผมจะทำการลบการ์ดที่ไม่ได้ใช้งานในขั้นตอนการสร้างรายการค่าใช้จ่ายนะครับ ให้เราเลือกการ์ดที่ชื่อว่า status จากนั้นให้เลือกคำสั่ง delete ต่อไปให้เราเลือกการ์ดที่ชื่อว่าค่าใช้จ่ายนะครับ ซึ่งการ์ดนี้ผมได้สร้างสูตรคำนวณไว้ที่ SharePoint List นะครับ แล้วก็เลือกคำสั่ง delete ต่อไปนะครับ ให้เราเลือกคลาสที่ชื่อว่า Title จากนั้นให้เราขยายคลาส Title ให้เต็มหน้าจอนะครับ จากนั้นให้เรามาที่คลาสที่ชื่อว่าหมายเหตุนะครับ แล้วก็ขยายมาครึ่งหน้าจอนะครับ ต่อไปให้เราเลือกคลาสที่ชื่อว่า Attachment แล้วก็ขยายครึ่งหน้าจอเช่นเดียวกัน จากนั้นผมจะทำการปรับ Layout ให้การ์ดต่างๆอยู่ในหน้าจอเดียวนะครับ ให้เราเลือกที่การ์ด Attachment แล้วก็คลิกที่การ์ด Attachment แล้วก็ลดความกว้างของการ์ดลงนะครับ ตอนนี้เราก็จะพบว่า Layout ของเราก็จะแสดงการ์ดต่างๆในหน้าจอเดียวนะครับ จากนั้นให้เราเลือกที่แบบฟอร์ม Expense นะครับ แล้วก็ให้เรามาที่ Default Mode นะครับ ให้เราเลือกเป็น New นะครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาลอง Preview ดูแบบฟอร์มที่เราได้ customize กันนะครับ ให้เราเลือก Preview หรือกด F5 ก็ได้นะครับ ตอนนี้เราก็จะเห็นแบบฟอร์มที่เราได้ทำการ customize นะครับ แล้วก็ในขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะทำการเพิ่มคำสั่งเข้าไปในไอคอน 2 ไอคอนนี้นะครับ ให้เรากดปิดไปที่ Power Apps ที่ตรงนี้นะครับ จากนั้นให้เราเลือกไอคอนเช็คนะครับ แล้วก็ตรง property ที่ชื่อว่า on select เราจะทำการเขียนคำสั่งไอคอนนี้นะครับ โดยให้เราเรียกใช้งานฟังก์ชันที่ชื่อว่า submit form จากนั้นให้เราใส่ฟอร์มที่ชื่อว่า form expense แล้วก็ใส่วงเล็บปิดครับผม ต่อไปให้เรามาที่ไอคอน reload นะครับ แล้วก็ตรง property ชื่อว่า on select ให้เราเขียนคำสั่ง โดยให้เราเรียกใช้งานฟังก์ชันที่ชื่อว่า refresh นะครับ จากนั้นให้เราใส่ชื่อ data source นะครับ ให้เราเลือก data source ที่ชื่อว่าค่าใช้จ่าย แล้วก็ใส่วงเล็บปิดนะครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะ ทดลองใส่ข้อมูลให้กับแบบฟอร์มนี้ แล้วก็ ทำการ submit ไปที่ SharePoint List กันนะครับ ให้เราเลือก Preview หรือกด F5 ก็ได้นะครับ จากนั้นตรง Title นะครับ ก็ให้เราใส่รายละเอียด ใส่เดือน ที่จะเบิกค่าใช้จ่ายนะครับ ใส่ปี ใส่ชื่อผู้ขอเบิกนะครับ แล้วก็ ใส่ตำแหน่ง ใส่หน่วยงานนะครับ ใส่รายการค่าใช้จ่ายที่จะขอเบิก ตรงหมายเหตุถ้าหากเรามีเราก็ใส่รายละเอียดได้นะครับ จากนั้น ถ้าหากเรามีเอกสารแนบสำหรับการเบิกค่าใช้จ่ายก็ให้เราเลือกตรง Attach File จากนั้นให้เราเลือก เอกสารที่เราต้องแนบไปนะครับ ต่อไปให้เรามาที่ ไอคอนเช็คนะครับ แล้วทำการกดเลือก เพื่อทำการ Submit ข้อมูลไปที่ SharePoint List นะครับ ตอนนี้ Power Apps ก็ได้ทำการ Submit ข้อมูลไปที่ SharePoint List เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปที่ SharePoint List กันนะครับว่า มีการบันทึกข้อมูลเรียบร้อยแล้วยังนะครับ ตอนนี้เพิ่งอยู่ที่ SharePoint นะครับ จากนั้นให้เรา เลือกคำสั่ง Reload นะครับ ตอนนี้เราก็จะพบว่า ID ที่ 6 นะครับ มีการสร้างรายการค่าใช้จ่ายขึ้นมานะครับ ซึ่งเราได้ทำการใช้แบบฟอร์ม ที่เราได้ทำการ customize ที่ Power App นะครับ แล้วก็ทำการ บันทึกรายการค่าใช้จ่าย มาที่ SharePoint List เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่าน ที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณมากครับผม